สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TRNTV คนอ่านข่าว ก่อนการรับชมคลิป โปรดกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการดีๆอย่างคนอ่านข่าวนะคะ และสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ สุเทพลั่นไม่เห็นด้วยแก้มหนึ่งหนึ่งสอง ในฐานะคนไทยเจ้าของประเทศ ชี้กฎหมายเหมาะสมแล้ว สุเทพลั่นยืนข้างฝ่ายไม่เห็นด้วยแก้มหนึ่งหนึ่งสอง ในฐานะคนไทยเจ้าของประเทศ หวั่นนำไปสู่ข้อขัดแย้งของคนในประเทศ ชี้กฎหมายเหมาะสมแล้ว เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุเทพเทือกสุบรรณ ประธานมูลนิธิมวลมหาประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทย เผยแพร่รายการ คุยกับคุณลุง EP สี่ ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว สุเทพเทือกสุบรรณ ว่าวันนี้ตนไม่ได้มาชวนประชาชนให้ไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าคนที่เสนอแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม และยังไม่เห็นว่าร่างกฎหมายที่เขาจะเสนอแก้ไขนั้นมีเนื้อหาสาระมีข้อความอย่างไร เขาจะแก้ส่วนไหนของมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือเขาจะแก้ทั้งหมดเลย เรารอไว้ก่อน รอไว้ให้เห็นร่างที่เขาเสนอมาก่อน แล้วเราค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์ในชั้นนี้ ผมกังวลใจลึกๆว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่นำไปสู่ข้อขัดแย้งของคนในประเทศ วันนี้มีสามฝ่ายในประเทศ ฝ่ายหนึ่งต้องการแก้ไขกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อีกฝ่ายไม่เห็นด้วย แต่อีกฝ่ายที่สามไม่รู้จะคิดอย่างไร เพราะไม่รู้ว่าเรื่องที่เขาคิดจะแก้ไข หรือเรื่องที่เขาไม่ต้องการจะแก้ไข เนื้อหาสาระเป็นอย่างไรผมถึงได้มาชวนประชาชนพูดคุยกันว่าเราต้องให้ความสนใจกัน ในฐานะที่เราเป็นคนไทย เราเป็นเจ้าของประเทศนี้ สิ่งที่มีคนคิด สิ่งที่มีคนต้องการกระทำ และมีคนไม่เห็นด้วย จะมีผลกระทบต่อชีวิตของคนไทยทั้งหมด จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยของเราโดยรวม เพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทย วันนี้ไม่สนใจไม่ได้แล้วผมสารภาพเลยว่าผมยืนอยู่ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพราะเห็นว่าที่บัญญัติไว้แค่นี้เหมาะสมถูกต้องแล้ว นายสุเทพกล่าว สำหรับข่าวนี้หากท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ และสำหรับข่าวนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ khaosod ออนไลน์ ขอขอบพระคุณทุกท่านกับการรับชมคลิปกับช่อง TRNTV คนอ่านข่าว ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ